สาระน่ารู้เกี่ยวกับพรบรถใน อี พี นี้เราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเบิกเคลมพรบนะคะ จาก อี พี ที่แล้วนะคะ ที่เราพูดถึงเรทเบี้ยพรบนะคะ ไม่ว่าเราจะซื้อพรบกับบริษัทประกันภัยบริษัทไหนนะคะ ก็จะใช้เรทเบี้ยราคาเดียวกัน มีความคุ้มครองเท่ากันทุกบริษัทนะคะ เพราะว่าเป็นประกันภัยภาคบังคับนะคะค่ะ ใน อี พี นี้เราจะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับการเบิกเคลมพรบนะคะ เพื่อนๆค่ะ ในกรณีที่มีการเกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วมีผู้ได้รับบาดเจ็บนะคะ หรือว่ามีผู้เสียชีวิตนะคะ เราไม่ต้องรอพิสูจน์ว่าใครเป็นฝ่ายผิดหรือฝ่ายถูกนะคะ เราสามารถที่จะเบิกเคลมพรบได้เลยนะคะ เพื่อนๆค่ะ การเข้าพักรักษาตัวสามารถที่จะเข้าพักรักษาตัวได้ทั้งโรงพยาบาลของรัฐและเอกชนทั่วประเทศเลยนะคะ พรบขาดแม้แต่วินาทีเดียวก็ไม่คุ้มครองนะคะ เพื่อนๆ พรบขาดเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ นาฬิกานะคะ ไม่ใช่เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกานะคะ ขับรถคันที่ไม่มีพรบถูกจับปรับ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ และถ้าเจ้าของรถไม่ยอมต่อพรบนะคะ ถูกปรับอีก หนึ่งหมื่น บาทนะคะ และถ้าเจ้าของรถขับรถคันที่ไม่ต่อพรบนะคะ จะโดนปรับสองกระทงเลยนะคะ เป็น สองหมื่น บาทเลยนะคะ คือฐานที่เป็นเจ้าของรถไม่ยอมต่อพรบและขับรถคันที่ไม่มีพรบนะคะ โดนปรับอีก หนึ่งหมื่น บาท เป็น สองหมื่น บาทนะคะ กรณีคนขับเมาหรือไม่มีใบขับขี่นะคะ แล้วเกิดอุบัติเหตุกับรถคันที่ไม่มีพรบนะคะ พรบคุ้มครอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ทั้งเป็นกรณีเป็นฝ่ายผิดแล้วก็เป็นฝ่ายถูกนะคะ กรณีที่เกิดอุบัติเหตุกับรถคันที่ไม่มีพรบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนขับหรือว่าผู้โดยสารหรือว่าบุคคลภายนอกที่อยู่ข้างนอกรถนะคะ สามารถที่จะเบิกเคลมพรบได้นะคะ จากกองทุนทดแทนผู้ประสบภัยจากรถนะคะ รถที่ไม่ได้ต่อทะเบียนรถก็สามารถที่จะทำพรบได้นะคะ กรณีเกิดอุบัติเหตุรถจากรถคันที่มีพรบนะคะ ให้เบิกเคลมจากพรบให้หมดให้ครบวงเงินที่คุ้มครองก่อนนะคะ ถึงจะสามารถเบิกจากสิทธิ์อื่นๆได้นะคะ เช่นบัตรทองนะคะ นี่แหละค่ะเพื่อนๆประโยชน์ของพรบนะคะ นอกจากจะต่อพรบแล้วจะต่อภาษีรถได้นะคะ ก็ยังมีความคุ้มครองอื่นๆอีกมากมายตามมานะคะ คนที่ไม่ต่อพรบก็จะมีความผิดนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆอยากจะต่อพรบหรือทำประกันรถประกันชีวิตประกันภัยทุกชนิดนะคะ ก็ทักถามครูหมีมาได้ค่ะ ครูหมียินดีให้บริการทุกท่านนะคะ